ชีวิต ไม่รู้ว่าคิดผิดหรือคิดถูก ถ้าเราไม่เคลียร์หัวใจทั้งสุด ถึงแม้เราตัดสินใจไปแล้วเนาะเราก็ต้องยอมรับความผิดพลาดนั้น ถึงเราจะมานั่งเสียดาย มันก็เสียใจภายหลัง มันก็ทำอะไรให้ดีขึ้นไม่ได้ ในเมื่อเราเลือกแล้วพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยายจ๋าวันนี้ก็เข้าไปเจอข้อความเนาะมาเล่าสู่กันฟังกับสิ่งที่การเดินหาสามีสายฝอนะคะจากเพจนะคะเป็นข้อความเพจของป้าแก้วป้าข้างบ้าน เข้าลองไปอ่านดูหยิบยกอนุญาตเอามาเล่าเป็นวิดีโอเนาะจากวิดีโอที่เรามีเรื่องราวใกล้เคียงกันกับการเดินสายฝอ และอันนี้ก็มองเป็นหนึ่งในเนื้อหาความหมายที่มีประโยชน์มากๆนะคะ เป็นเนื้อหาที่เพิ่งหยิบยกมานะคะอนุญาตเจ้าของเพจด้วยเนาะเราก็ไปนั่งอ่าน แต่เรื่องแบบนี้มันเป็นโซเชียลที่เปิดเผยเราก็เอามาอ่านได้นะคะคบหากับฝรั่งมา 3 ปี ปีแรกอยู่โรงแรมเพราะปีที่2ก็บอกเขาว่าให้เขามาพักที่บ้านเลย คือเธอพักอยู่กับพ่อแม่ในกทมซึ่งพ่อแม่ก็โอเค เป็นแฟนของลูกสาว แฟนก็ออกค่าอาหารโน่นนี่นั่นนะให้ ปีที่3แฟนก็มาพักที่บ้านอีก ก็เหมือนเดิมเขาสม่ำเสมอสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลาย ก่อนกลับประเทศทุกครั้ง เขาก็จะทิ้งเงินไว้ให้เธอประมาณนะคะ30,000 ถึง 40,000 บาททุกครั้ง ทีนี้พอเข้าปีที่4เขาก็เชิญเธอไปเที่ยวที่บ้านนะคะเขาถามว่าเธอทำงานไหม บ้านเธอเป็นร้านขายของชำซึ่งเธอก็ช่วยกิจการของครอบครัวไม่ได้ต้องกลัวว่าจะเสียรายได้อะไรนะคะ ฝ่ายหญิงเราเนาะทำงานครอบครัวอยู่บ้านกับพ่อกับแม่ พอมาถึงต่างแดนได้1 เดือน เธอเริ่มได้รู้ว่าแฟนชอบดื่ม แล้วก็ดื่มทุกวันหนักทุกวันนะคะหนักสุดก็คือเย็นวันศุกร์จนถึงเย็นวันเสาร์และก็ไม่ไปไหนเลยพักผ่อนอย่างเดียว เธอพยายามชวนออกไปอยู่นู่นนี่นั่นไปเที่ยว ไม่ใช่ว่าเธอมาต่างประเทศแล้วจะมานั่งมานอนอยู่แต่ในบ้านความรู้สึกของฝ่ายหญิงเรานะคะเธอทำงานบ้านทุกอย่างทำอาหารเช้ารอเขาถามว่าเขาให้เงินเธอให้เงินเธอเข้าใจไหมเขาให้เงินเธอใช้ แต่เธอไม่ชอบก็คือเขาดื่มเขาชอบดื่ม และดูเหมือนว่าจะดื่มหนักขึ้นหนักขึ้น ที่เรียกว่าดื่มก็คือดื่มเบียร์นะคะดื่มแล้วก็หลับไม่อาละวาดไม่โวยวายไม่อะไรทั้งนั้นงานบ้านก็ไม่ทำนะคะพี่น้องคะเธอเคยบอกเขาลดลงบ้างเขาก็ทำได้แค่อาทิตย์2 อาทิตย์ แล้วก็กลับมาเป็นอีกจนทะเลาะกันเรื่องนี้จนเขาเข้าเดือนที่3 เธอบอกกับเขาว่าอยากกลับบ้านแล้ว อยากจบความสัมพันธ์นี้ แต่นั่นแหละ เขาก็โวยวายตวาดตะโกน ตะคอกใส่เธอขว้างปาข้าวของ ซึ่งเธอตกใจมาก เธอไม่เคยเห็นเขาเป็นแบบนี้มาตลอดเวลา ไม่เคยเห็นเขาเป็นแบบนี้มาตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน 3 ถึง 4 ปีที่เขามาหาที่เมืองไทยเลย เธอกลัวมาก เข้าไปหลบในห้อง จนเขาสงบแล้วเขาก็มาเคาะประตูแล้วขอโทษเธอ แต่ความที่เธอกลัวแล้วคิดในอนาคตคงไปด้วยกันไม่ได้แน่นอนเลยนะ กลัว หรือเขาอาจจะเป็นหนักกว่านี้ถึงขั้นลงไม้ลงมือก็ได้ใครจะไปรู้ ก็ได้ข่าวบ่อยไปนะ ในเรื่องราวผัวเมียเนาะทำร้ายกันจนฆ่ากันตายนะคะ เธอก็ทนอยู่จนครบ 6 เดือนเนาะมาเที่ยว 6 เดือนยังไม่ได้แต่งงานนะคะ แล้วก็บินกลับเมืองไทย จากนั้นก็ส่งข้อความบอกกับเขาว่าขอเลิกตัดความสัมพันธ์ จบความสัมพันธ์ ซึ่งเขาทั้งร้องไห้ ทั้งขอโทษสารพัดและไม่นานเขาก็บินมาหาเธอ มาขอโทษสาบานต่อหน้าพ่อแม่ของเธอนะคะว่าเขาจะเลิกแบบนิสัยแบบนี้ เลิกดื่มตลอดไป พ่อแม่ก็ให้การตัดสินใจของเธอเอง เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคน พ่อแม่ก็คอย support แล้วก็รักทั้งสองคน แต่น้องไม่ยอมใจอ่อน และแฟนกลับไปเขาก็ช่วงแรก ๆ เขาก็ส่งข้อความมาเพื่อง้อ ซึ่งเธอไม่ยอมอ่าน แต่ไม่ตอบนะ อ่านแต่ไม่ตอบจนผ่านไป1 ปี เธอได้ข่าวว่าเขาแต่งงานใหม่กับสาวฟิลิปปินส์อีกคนหนึ่ง ซึ่งเธอไม่รู้หรอกว่าเขาพากันไปเจอกันตอนไหนเมื่อไหร่ เธอแอบไปดูโปรไฟล์ของเขา แล้วก็ไปดูโปรไฟล์ของแฟนเขา เห็นแล้วเธอรู้สึกเสียดายไม่น่าบอกเลิกเขาในตอนนั้นเลย เพราะตอนนี้เขาเลิกดื่มแอลกอฮอล์โดยเด็ดขาดจริงๆ พาแฟนไปเที่ยวหลายที่มาก ตามที่เห็นแฟนเขาลงชีวิตมีความสุขมาก ไม่เห็นเธอลงการเที่ยวกลางคืน นอกจากไปร้านอาหารไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ เธอยอมรับว่าเธอตัดสินใจผิด แต่ก็กลับไปแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้ ถ้าเป็นไปได้เธออยากจะส่งข้อความไปขอโทษเขา แล้วถ้าเป็นไปได้อยากจะบอกเขาว่าเรากลับมาเหมือนเดิมได้ไหม แต่ก็ได้แค่คิด เพราะว่ามันสายเกินไปแล้วสำหรับเธอนี่แหละนะคะนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น้องท่านนี้ส่งมาให้ เหมือนกับนิยายเนาะ แต่ก็ยังว่าแหละชีวิตคนเรา มันก็เหมือนนิยายแหละค่ะ นิยายคือละครชีวิตต่างๆ ที่มันสร้างขึ้นมาจากชีวิตจริงนะคะ จากป้าแก้วของเราเนาะ เข้าไปติดตามได้ถ้าใครชอบอ่านข้อความนะคะ ป้าแก้ว ป้าข้างบ้านนะคะ พินิจพิจารณาเนาะ ความปลอดภัย ในความคิดตรงนี้ทำไมยายจ๋าหยิบยกข้อความนี้ขึ้นมาอ่านนะคะ มันมองด้วยเหตุและผล ทุกคนถ้าตัดสินใจแล้วมันถอยหลังไม่ได้ ถ้าเราไม่เคลียร์สุดใจ จะมานึกเสียดาย มันก็เสียเวลากับชีวิต มันก็ต้องเดินหน้าสู้ต่อไป บางครั้งเนี่ยผู้ชายเนี่ยมองเอาจริงๆนะ โอเค ครั้งแรกที่มาเจอเรารับไม่ได้เราหนีไป ชนิดว่าเขาไปสาบกสาบานขั้นต้น แต่ความกลัวก็ไม่ผิด เพราะการรุนแรงมันบ่อเกิดถึงชีวิต เนาะ มันบ่อเกิดถึงชีวิต ถ้าเกิดอะไรขึ้นควบคุมไม่ได้นะ แต่มาย้อนนึกตรงที่ว่า เขารักเรามากเหมือนกัน เขาไปจนถึงบ้านสาบกสาบานว่าที่จะเลิก และเขาก็ทำได้จริง เราอาจจะเป็นแรงบันดาลใจทำให้เขาเปลี่ยนไปเนาะ ผู้หญิงนั้นเป็นต่อผู้โชคดีนะคะ หรือถ้าเรากลับไปเนาะ เขาอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ไม่ได้ ไม่ได้ก็ได้ นั่นเป็นข้อคิด อย่ามานึกเสียดายสิ่งที่เราทิ้งไป แต่ก่อนนะคะ คนที่ได้ปัจจุบัน ก่อนที่เราจะคิดและตัดสินใจอะไร เราต้องมีสติให้มากกว่านี้ ถ้าเราเคลียร์ใจของเราเนาะ ได้ทุกข้อทุกกรณีนะ เราจะไม่มานึกเสียใจทีหลัง คิดซะว่าบุญวาสนาเรามากันแค่นั้นพี่น้องคะเนาะ บางทีความผิดพลาดของเขาที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่ง นิสัยจริงๆของเขา เขาก็ไปปรับตัวจริงๆ เพื่อที่จะเรียนรู้กับผู้หญิงใหม่ ถ้าทำตัวเหมือนเดิม ใครเขาจะเอาล่ะ ก็ถือว่าตัวเองได้ไปเป็นครูให้กับผู้ชายคนนี้ ให้มีความโชคดีของผู้หญิงที่ต่อมา ก็แล้วกันนะสาว สิ่งดีที่คุณทำ มันก็จะค้นหาคนที่ดีส่งมาให้กับเธอจ้า ขอให้โชคดีเนาะ คิดกันยังไง เห็นกันยังไง เสริมเติมกันด้วยนะคะสาว พินิจพิจารณา